ไปไล่ที่กระบี่กันมั่งค่ะคุณผู้ชมโดยกกตกระบี่ค่ะเขาก็ได้จัด Big Day นะคะปลุกพลังประชาธิปไตยค่ะเชิญชวนชาวกระบี่นะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อๆและการออกเสียงประชามติในวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้านี้ค่ะ อันนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นก็คือบริเวณลานประติมากรรมปู่ดำนะคะเทศบาลเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะนายอังกูลศิลาเทวกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าซ่อซ่อเป็นการเลือกตั้งทั่วไปและการออกเสียงประชามตินะคะก็คือ Big Day เหมือนกันเพื่อสร้างการรับรู้และการกระตุ้นให้ประชาชนจังหวัดกระบี่ได้ตื่นตัวแล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองค่ะ
ครับกิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดโดยกกตกระบี่แล้วครับนะมีการเดินรณรงค์นะครับในเขตเมืองกระบี่ครอบคลุมทางจังหวัดกระบี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่แยกไฟแดงเสื้อเขียวดาบนะ
อืม
สี่แยกไฟแดงมนุษย์โบราณนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะครับพร้อมทั้งเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะได้ตระหนักนะครับนะอันนี้เดินเราสักสี่ร้อยคนได้แล้วเราเห็นในภาพเนี่ยนะก็ Big Day ทัวร์เลยแต่ว่านะครับ
ค่ะ
Big Day ก็มีเป้าหมายนะครับก็คือประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในจังหวัดกระบี่มาใช้สิทธิ์กันพร้อมเพรียงและมีคุณภาพนะครับพร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองการเลือกตั้งเป็นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสนะครับซึ่งเลือกตั้งมีวันไหนน้องยอมลงเสียงกันวันที่แปดนี้แล้วใช่ไหม
วัน อืมค่ะ
กระบี่เนี่ยเขามีทั้งหมดเนี่ยหกร้อยสี่สิบสี่หน่วยนะครับผู้มีสิทธิ์อยู่ประมาณสัก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับเขตเลือกตั้งจำที่หนึ่งเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดหน่วยนะครับผู้มีสิทธิ์แสนกว่าคนเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยสองร้อยห้าหน่วยนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็แสนกว่าคนแล้วเขตเลือกตั้งที่สามสองร้อยยี่สิบแปดหน่วยนะครับผู้มีสิทธิ์ก็แสนตรงนะครับนะก็รวมแล้วประมาณสามแสนนี่เราสามคนแล้วของกระบี่นะครับก็ออกไปใช้สิทธิ์มาๆนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับอ่ะนี่ของจังหวัดกระบี่ครับ
อืมนี่คือภาพบรรยากาศการ Big Day ของจังหวัดต่างๆนะคะรณรงค์การเลือกตั้งนั่นเอง
ครับจริงๆเรายังมีของจังหวัดภูเก็ตนะครับนะแล้วก็ยังมีเรื่องของพลังเสียงประชาชนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ